สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kru Jai ใจดีนะคะ อัน มื้อนี้ Kru Jai มีอันนี้มามาอวดพี่น้องจ๋า อีหยังก็ ข้าวเกรียบปากหม้อ ข้าวเกรียบปากหม้อกับอันน้ำผึ้งมะนาวอันนี้ Kru Jai เฮ็ดเองเด้อจ้ะน้ำผึ้งมะนาวเนี่ยแหม น้ำผึ้งมะนาว แล้วก็อันนี้พี่น้องจ๋า ไม่เจ้าหูจักบ่บ้านเฮาบ่กินจ้ะ ดอกงิ้ว ดอกงิ้วจ้ะ กินดอกมันเด้อจ้ะดอกมันขายแพงแพงเด้อจ้ะอันนี้ Kru Jai ซื้อยี่สิบบาท โลหนึ่งหลายร้อยนะจ้ะ อ่าแล้วก็ น้ำเงี้ยว พี่น้องจ๋าน้ำพริกน้ำเงี้ยวเนี่ยจ้ะ เพิ่นจะมีแบบทั้งซ่องใหญ่ซ่องน้อยเด้อจ้ะซ่องน้อยนี่อันนี้มีจักซ่องบูเดี๋ยว Kru Jai นับก่อน Kru Jai ซื้อมาทั้งหมดนี่ร้อยหนึ่งจ้ะ Kru Jai สิส่งไปให้ลูกไหมจ้ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบห่อจ้ะสิบห่อ สิบซ่องหน่อยๆจ้ะถูกซ่องละสิบบาทเนาะ อ่าเฮาเฮ็ดครั้งหนึ่งก็ใส่หนึ่งซ่องอะจ้ะ เนี่ยแบบเนี้ย สะดวกอยู่จ้ะสะดวกอยู่เฮาเฮ็ดน้ำเงี้ยวกินได้เลยจ้ะเฮาแค่เอาไปผัดใส่หมูแล้วก็ อ่าเฮ็ดเป็นน้ำเงี้ยวนะจ้ะพี่น้องจ๋าง่ายอยู่จ้ะ Kru Jai จะส่งไปให้ลูกเพิ่นอยากกินน้ำเงี้ยวเพิ่นว่าซั่น เฮามาเมื่อยๆน่ะจ้ะพี่น้อง เฮาอั่นดองน้ำผึ้งมะนาวไว้จ้ะ แล้วก็เฮามาเฮาก็มาเอาน้ำแข็งใส่แก้วแล้วก็ ชงกินนะจ้ะชื่นใจดีจ้ะ อัน มื้อนี้ Kru Jai ซื้อสาคูไส้หมูมากินจ้ะพี่น้องจ๋ามามามากินนำกัน เมื่อยจ้ะ งานก็หลายหลาย สามมื้อแล้ว Kru Jai บ่ได้ลงคลิป ค่ายาก ขอบคุณพี่น้องทั้ง เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะจ๊ะ อ่า Kru Jai จะเป็นช่วงๆจ้ะแต่ช่วงไหนมีงานหลาย Kru Jai ก็จะไปช้าแน่ ถ้าช่วงไหนบ่ค่อยมีงานก็สิไปเร็วแน่จ้ะพี่น้องจ๋าแต่ว่า Kru Jai ไปทุกคอมเมนต์จ้ะ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะจ้ะพี่น้องขอบคุณที่ซอยเหลือกันขอบคุณที่ อยู่นำกันจนตั้งแต่มื้อเริ่มแรกจนฮอดมื้อนี้จ้ะ อัน ข้าวเกรียบปากหม้อ ไส้ถั่วค่ะ อันนี้ก็สาคูนี่ก็ไส้ถั่วค่ะเพื่อนๆ อันเนี้ย ผมพูดได้อยากกินบอกแล้วจ้ะ Kru Jai ส่งไปให้ บ่แพง มันในร้อยหนึ่ง ค่าส่งกับบ่หัวจักบาทเนาะเดี๋ยวไปส่งมื้ออื่นก่อนจ้ะจังสิหัว ค่าส่งจักบาท ดอกงิ้ว ดอกงิ้วนี่คือดอกงิ้วหนามนะจ้าเพื่อนๆจ้า ที่ต้นใหญ่ๆที่ขึ้นนำป่า ดอกเพิ่นจะสีแดงๆอะจ้ะ บ้านเฮามีบ่บ่มีนะ เฮาอยู่ผู้เดียวเนาะ ยังเหลืออยู่จ้ะ จ้าพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆนะจ้าที่มาให้กำลังแรงใจ Kru Jai ขอให้ผู้เจ้าโชคดีสุขภาพร่ำสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเด้อจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆบ๊ายบาย คลิปบ่มีสาระแต่ Kru Jai ก็ฝากในเด้อจ้าพี่น้องจ้าเพราะว่าช่วงนี้จะยุ่งงาน ยุ่งมากจ้า อ่าทุกคอมเมนต์ Kru Jai กลับไปนะจ้าพี่น้องจ้า ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะจ้าพี่น้องจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ